สวัสดีค่ะ แอดมินพลอยจากร้าน Pandary Sweet ค่ะ วันนี้พลอยมีเค้กตัวใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ จริงๆ แล้วถ้าทุกคนที่ตามร้านเค้ก Pandary ของเราก็จะมีเค้กที่เป็นเค้ก3มิติใช่ไหมเป็นปั้นตัวงานตุ๊กตาน้ำตาล วันนี้ค่ะพลอยมีเค้กน้องใหม่ที่ทำเป็นเค้ก3มิติแบบนี้ แต่ว่าเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานน้ำตาล งานนี้นะคะทำมาจากเค้กชิฟฟ่อน เนื้อเค้กชิฟฟ่อนที่นุ่มๆเบาๆฟูๆสำหรับที่ทุกคนหลายๆท่านชอบนะคะ แล้วตัวหน้าคนนี้แล้วก็ทรงผมชุดต่างๆ เราปาดด้วยบัตเตอร์ครีมสูตรของทางร้าน Pandary ค่ะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาปาดเจ้าน้องหนูคนนี้ให้ดูนะคะ ว่าด้านในของเขาอ่ะมีลักษณะเป็นยังไง พลอยขอปาดข้างหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าแอบเสียดายด้านหน้านิดนึง เนื้อเค้กเขาจะเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนแบบนี้ค่ะ เขาจะเด้งดึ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 งแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวบัตเตอร์ครีมค่ะ อย่างที่พวกเคยเห็นตัวด้านนอกที่เป็นบัตเตอร์ครีมสีๆแบบนี้เนี่ย เราจะบีบตัวครีมสีขาวรอบนอกของตัวเค้กทั้งหมดก่อนที่จะลงสีเข้มๆแบบนี้ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเนื้อสีครีมสีเนี่ยมันจะไม่ซึมลงไปในเนื้อเค้กค่ะ อย่างที่เห็นเลยว่าตัวเนื้อเค้กเนี่ยยังสะอาดใสสวยงามเหมือนเดิมเลย กับบางคนที่อาจจะไม่ได้ชอบกินครีมที่ผสมสีเยอะๆหรืออะไรอย่างนี้เนาะ สามารถทานเนื้อเค้กด้านในได้เลยนะคะ เนื้อเค้กแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบเนื้อแน่นๆแบบบัตเตอร์เค้ก เดี๋ยวพลอยจะลองจิ้มให้ดู เห็นไหม เขาจะมีความนุ่มค่ะ นุ่มฟู กินกับบัตเตอร์ครีม หวานพอดี บัตเตอร์ครีมของเราเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่าตัวเค้กชิ้นนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นทรงผมชุดรองเท้านะคะ สามารถ request ได้เลยไว้ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวพลอยมีเค้กอะไรใหม่ๆแล้วจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ